มี Instant Pot ติดบ้านไว้ทำอะไรได้เยอะแยะนะครับ เมนูที่พลจะนำมาแบ่งปันวันนี้เป็นเมนูที่ได้แรงบันดาลใจมาจากไก่ยัดไส้ข้าวที่นำไปตุ๋นกับโสมของเกาหลีนะครับ แต่พลจะมาดัดแปลงเล็กน้อย โดยการที่เราจะนำไปตุ๋นกับน้ำที่มีส่วนประกอบของเหล้าจีนครับ ไก่นะครับ เราใช้ไก่ทั้งตัวนะครับ ไซส์ก็เลือกได้เลยครับ หนึ่งโลถึงหนึ่งโลครึ่งนะครับ หลังจากที่เราเอาเกลือนะครับ ขัดไก่นะครับ ให้ทั่วดี ล้างผ่านน้ำนะครับ แล้วก็ซับให้แห้งครับ การที่เราล้างด้วยน้ำเกลือนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาไปทำงานในหม้อแรงดันเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถช้อนฟองได้ ดังนั้นเราพยายามให้คราบเลือดนะครับ พวกไขมันต่างๆ ออกไปให้เยอะที่สุดนะครับ ใส่ข้าวสารครับ ให้ข้าวของเรานะครับ มีรสชาติเพิ่มมากขึ้นนะครับ ใส่กุ้งแห้งลงไปนะครับ ที่เหลือนะครับ เราจะใส่น้ำลงไป แม้ว่าน้ำไม่ท่วมไก่เพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าไก่ที่อยู่ในแรงดันเนี่ยยังไงเขาก็สุกทั่วอยู่แล้วครับ สำหรับเมนูนี้เราใช้โปรแกรม Pressure Cook ครับ เลือกที่ Low Pressure นะครับ ใช้เวลาอยู่ที่ ห้า นาทีครับ เมนูนี้นะครับ เราใช้แรงดัน low pressure อยู่ที่ ห้า นาทีนะครับ หลังจากที่ครบ ห้า นาทีนะครับ หน้าจอจะขึ้นตัว L หมายถึง lap time เวลาจะเดินหน้านะครับ เรายังจะไม่ปล่อยแรงดันนะครับ เราจะปล่อยให้แรงดันเนี่ยลดลงอย่างช้าๆด้วยตัวเขาเอง ซึ่งในทางเทคนิคนะครับ เรียกว่า natural release นะครับ หรือการลดแรงดันตามธรรมชาตินั่นเองครับ จะสังเกตนะครับว่าหลังจากที่เวลาผ่านไปสักพักนะครับ ปุ่มแรงดันเนี่ยจะหล่นลงเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย เรากดครับ กดปุ่ม cancel ครับ ตอนนี้ไก่ของเราสุกนุ่มดีแล้ว ตัวซุปเนี่ยหอมมากๆครับ แนะนำนะครับ ซุปทั้งหมดเนี่ยเก็บไว้หมดเลยนะครับ และข้าวนะครับก็จะอยู่ด้านในตัวไก่ สูตรนี้ผมเชื่อว่ารับประทานได้ สามถึงสี่ คนสบายๆครับ ข้าวไก่ตุ๋นสูตรนี้นะครับตัวน้ำซุปจะโดดเด่นด้วยรสชาติและกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ของเหล้าจีนนะครับและแน่นอนครับด้วยสูตรเดียวกันเพื่อนๆสามารถปรับสูตรนะครับให้น้ำซุปมีรสชาติที่แตกต่างกันได้ไก่ของเรานุ่มมากพร้อมรับประทานแล้วครับ สั่งซื้อ Instant Pot จากผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการได้ที่ร้าน homeyselect แหล่งรวมเครื่องครัวคัดสรรคุณภาพและดีไซน์ผ่านทางช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ของทางร้านได้เลยครับ